บ้านเมืองเรานี่ดีนะคะ เด็ก <coughs> ล้มเจ้าล้มสถาบันได้รับรางวัลดีเด่น เป็นดีมากเลยเนาะทำความชั่วแต่ได้รับรางวัล ไม่รู้คนพวกนี้คิดอะไรอยู่ ไม่น่าเชื่อเมืองไทยเป็นอย่างนี้ได้ไง นี่แสดงว่าเดี๋ยวจะไปไหว้หลวงพ่อโสธรนะ คนพวกนี้อยู่ไม่ได้ก็ให้มันออกนอกประเทศไปเถอะ คนชั่วยังได้รับรางวัลเลย แล้วคนดีเนี่ยจะมีที่ยืนไหมเนี่ยทุกวันเนี่ย เดี๋ยววันนี้นะฉันจะไปไหว้หลวงพ่อโสธรนะ งานปีพอดีเลย เมื่อวานไปวัดไร่ขิงวันนี้ไปวัดหลวงพ่อโสธร จะถามหลวงพ่อว่า คนดีๆในโลกเนี้ย คนดีก็มีคนดีส่วนคนดีนะคะ คนที่ สถาบันนี้เราต้องมีสถาบันใช่ไหมชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ คนจับจ้วง